เพื่อนชาวโซเชียลมทุกคนค่ะใครนะคะที่มีปัญหาในเรื่องต้นแขนต้นขาใหญ่แล้วรองเอฟเฟกต์จริงๆไปมาแล้วมันไม่ได้ผลวันนี้แอันมีตัวหนึ่งที่อยากจะบอกต่อกับเพื่อนๆนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยได้ยินมากระหูทดลองมากระตัวแล้วก็ได้เห็นมากระตานะคะอุะยองคมเริ่มแล้วกันตัวนี้นะที่อยาจะมาบอกเนี่ยคือตัวนี้จำให้ดีๆดูนะ,อะเอากับหัวเมโซตัวนี้ คือบางคนอาจจะเห็นแล้วบางรายการได้เอาไปออกนะคะแล้วก็บางเน็ตดเด็ดอะไรเงี้ยเขาพูดถึงกันคือมันเป็นการบอกต่อที่เยอะมากยี่ห้อนี้แล้วก็ขาดตลาดมากนะคะใครจะซื้อเนี่ยต้องอแย่งชิงพูดเลยนะคะตัวนี้เนี่ยมันเป็นายาลดความอ้วนนะคะแต่ฟังตัวนี้ปลอดภัยเป็นยาลดความอ้วนที่โคตรปลอดภัยเลยเพราะว่าอะไรเพราะมันไม่มียาขับสารไม่มีในเรื่องของอมันจะไม่มีอาการเรื่องของอาการเวียนหัว ใจสั่นแล้วก็เขาเรียกอะไรคอแห้งปากแห้งปากเหม็นอะไรเงี้ยมันจะไม่มีไม่มีอาการเหล่านั้นฉะนั้นมันก็จะไร้สารที่กดประสาทสารอันตรายอะไรเงี้ยที่จะทําให้เราเกิดเอฟเฟกโยโย่ Yo. แล้วก็มีออยอนะคะแล้วก็การผลิตของเขาแต่ละขั้นตอนเนี่ยก็ผ่านมาตรฐานระดับสากลเรียบร้อยทุกอย่างตรวจสอบได้นะคะและที่สำคัญเป็นยาลดความโอนที่ปลอดภัยใช่ไหมและที่สำคัญนะคะจุดเด่นของตัวนี้นะคะเมโซเนี่ยคือ หนึ่งมันไม่ได้แก้ปัญหาเฉพาะปลายมันคือการหยิบคว้านสาเหตุจริงๆของความวู่เนยออกมาคือมันเป็นตัวที่แบบไปทะลวงทลายไขมันนะคะมันจะขับถ่ายไขมันออกมานะคะใครที่มีไขมันมากเนี่ยมันก็ขับถ่ายออกมามากใครมีน้อยก็ขับถ่ายออกมาน้อยนะคะตามสถานภาพของร่างกายเราเนี่ยนะคะแต่ว่ามันยังไม่หมดแค่นั้นนะคะจุดเด่นของมันอีกอย่างอีกหลายอย่างเลยห้าอย่างมั้งเออก็คือว่าหนึ่งมันช่วยเบรกความอยากอาหารใช่ไหมตอนนี้ช่วยได้ แต่ว่าไม่ไม่เวียนหัวนะเพราะมันไม่มียากดประสาทอะไรพวกนั้นแล้ว2ก็ช่วยในเรื่องของเบิร์นไขมันนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของบล็อกแป้งนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของเขาเรียกฟิตกล้ามเนื้อนะคะทาให้เนื้อเราไม่เละเข้าใจไหมเนื้อไม่เละตรงเนี้ยแล้วก็สิ่งสุดท้ายนะคะอันนี้เดอะเบสมาก อันนี้จะช่วยให้ผิวงเราเนี่ยขาวใสไบเทนิ่งมากขึ้นคือไม่ทำให้โซมนั้นเองนะคะเพราะว่าบางบางยี่ห้อเนี่ยไม่ได้ช่วยในเรื่องนี้กินแล้วโซมอะไรเข้าใจไหมฉะนั้นฉันก็ใบขึ้นเนี่คะ่ะทุกทแกและใครนะคะที่มีอาการดื้อยาลดยากอะไรพวกนี้แอนหลับหนุนกับตัวนี้เพราะมันปลอดภัยและได้ผลดีนะคะ โอเคนะลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้อ่าดูมันจะเป็นทองนี้นะคะแล้วก็อัน,นข้างในเนี่ยมันจะเป็นเม็ดโอเคปะ่ะวันหนึ่งก็กิน1หรือ2เม็ดก็ได้แล้วแต่นะคะใครหนักมากหนักน้อยอ่ะเว่ากันไปใครที่สนใจในตัวนี้นะคะบอกไว้เลยนะคะว่า หาซื้อได้ตามตัวแทนจําหน่ายแอนไม่สามารถบอกได้ว่าแอนไปซื้อเมือ่อกับใครเพราะแอนเนี่ยไปเอาของพี่มานะคะเอามากินต่อโอเคนะวันนี้ไปแล้วนะคะมาบอกต่อเจ้าตัวนี้นะเราไปหากินดูนะคือเฮ้ยแอนหนับหนุนมันโอเคนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าแอนมีตัวไหนมาบอกอีกแอนจะมาบอกเจ้าตัวนีนะะ้ The best you นะคะนบัตน,นาวนะจ,จุดนี้วันนี้ฉันก็ไปแล้วนะขอตัวลาไปกับความสวยฉันก่อนบายบายสวัสดีค่ะ 后。Hold.